วิถีพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพชอบ ลูกเดินกอบตามอย่างทางวิถี
นำผลไม้ที่ได้ในถิ่นที่จากเหลือมีมาแปรรูปรสโอชา
มะม่วงหาว เชอร์รี่ และส้มโอ ใช่คุยโว อร่อยล้ำ ทำแยมหนา
เมืองชัยนาทขอน้อมนำเสนอว่านี่คือค่าของภูมิปัญญาไทย สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมการนำเสนอโครงงาน เรื่อง ฟู้ดแจม CNP โดยมีผู้เข้าร่วมการนำเสนอโครงงานดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพร แพ่งสุภา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัญนุช รุ่งสว่าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาพัฒน์ ทองสมศักดิ์ ฝึกสอนโดยอาจารย์พรพันธ์ยอดเกิด พวก
พวกเราพร้อมที่จะนำเสนอโครงงานแล้วค่ะ
ที่มาและความสำคัญเริ่มต้นจากการเข้าร่วมกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ธุรกิจออนไลน์ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สอนให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการขายสินค้าผ่านทางออนไลน์ ที่เป็นอีกช่องทางในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้เสริมระหว่างเรียน และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงสร้างสินค้าขึ้นมาจำหน่าย เน้นวัตถุดิบในท้องถิ่น ต้นทุนต่ำ และภายในชุมชนของเราได้มีผลไม้มากมายหลายชนิด ผลไม้ที่มีอยู่เน่าเสียเป็นจำนวนมาก พวกเราจึงหันมาแปรรูปเป็นแยม ฟู้ดแจม CNP หรือแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่ แยมส้มโอ และแยมเชอร์รี่ไทย มีลักษณะรสชาติที่อร่อย หอม หวาน สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เด็กหรือผู้ใหญ่ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อทำให้ผลไม้ที่มีอยู่ภายในชุมชนเกิดประโยชน์มากขึ้น สอง เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน สาม เพื่อหารายได้ระหว่างเรียน สี่ เพื่อเป็นประสบการณ์ในด้านการประกอบอาชีพ
ขั้นตอนในการทำแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะนำผลมะม่วงหาวมะนาวโห่มาผ่าครึ่ง จากนั้นนำไปคลุกเคล้ากับเกลือค่ะ แล้วแกะเม็ดออก เกลือจะช่วยให้แกะเม็ดออกได้ง่ายค่ะ จากนั้นนำไปแช่ในน้ำปูนใสประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วล้างน้ำให้สะอาดนำไปต้มใส่ใบยะหวานลงไปเพื่อทดแทนการใช้น้ำตาลค่ะ จากนั้นให้นำไปปั่นให้ละเอียดนำผลมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ปั่นละเอียดแล้วนำไปกวนลงในกระทะค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อย กวนจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นให้ตักมาพักให้เย็นและบรรจุลงขวดโหลตามที่เราต้องการค่ะ ส่วนแยมเชอร์รี่ไทยและแยมส้มโอนะคะ มีขั้นตอนการทำที่คล้ายคลึงกันค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ จำหน่ายสินค้าผ่านทางออนไลน์ จำหน่ายสินค้าโดยตรงกับลูกค้าในโรงเรียนและลูกค้าภายนอกค่ะ
ผลการดำเนินงานนะคะ ผลการดำเนินงานเรื่อง Food Jam CNP ได้นำ Food Jam CNP ไปจัดจำหน่ายให้กับนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และบุคคลทั่วไป ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างดี และมีการผลิตตรงตามความต้องการของลูกค้า การคิดต้นทุนกำไรนะคะ ต้นทุนน้ำตาลสำหรับทำแยม สอง กิโลกรัมราคา สี่สิบหก บาท ใบยาหวาน สามห่อราคา หกสิบ บาท ขวดโหล สามสิบ ขวดราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบหก บาท กำไรนะคะ กำไรต่อครั้งที่ขายได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท กำไรต่อขวด ยี่สิบหกจุดสี่เจ็ด บาท สรุปผลการดำเนินงานโครงงานนะคะ การทำโครงงานอาชีพ การงานอาชีพ เรื่องฟู้ดแจม CNP ในครั้งนี้พบว่าประสบความสำเร็จ นักเรียนสามารถขายสินค้าให้มีผลกำไรตอบแทนได้เป็นอย่างดี ในตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ได้จัดจำหน่ายฟู้ดแจม CNP ได้กำไรทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท และแยมที่คนชอบมากที่สุดคือแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ การต่อยอดเป็นอาชีพ ผู้ที่ทำโครงงานสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่แก่ผู้ที่สนใจ เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของอาชีพเสริมได้ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณ